สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ นี่นะคะ วันนี้เรามาทำบุญ ทำบุญ
แจก
ข้าวยายเว ตอนนี้กำลัง
โอ้ย โอ้ย เป็นแผ่น
เป็นห่อซักอนิจจา
เอามาเงินนะ มา มา
ต้นกัน
ไปเอาตอนบ้านนี่ ไปเก็บ เก็บนู่นนี่ก็เลยไปเลย
ก็ห่อซักอนิจจา ก็จะทำข้าวต้ม
มันเป็นเนี่ยมาหาเอ็ดเนี่ยมันยาก
ก็จะทำข้าวต้ม
ชิ้นหมูน่ะ
ด้วยกัน
เหมือน
ห่อข้าวต้มนะ
มาแหละ ตั้งกองบุญเลย มือนะบ่าว บ่าว บ่าว
ก็จะทำใส่ต้นกัน
ค่อยมันว่าคือว่ามันพักเนี่ย ค่อยมีจะว่ามัน
มัน
มีได้เหี่ยวเลย โอ้ย มัน
ชู ลุงมาเลิกกันได้ยินจะตามแล้ว ไปเอาได้ ไม่ได้เอามาเถอะกินได้ โอ้ แดด
มันมีได้เหี่ยวเดี๋ยวมันอยู่บุ้งมันสูง
โอ้ย มันก็ มันก็ เออ บุ้งมัน
บ้านพี่เมืองน้องนะคะ ก็พามาช่วยกันห่อข้าวต้มขนมเด้อ บุญยายเว ห่อข้าวต้ม
ว่าไปเอสเพลอ
ไม่ ทุกคนเอาไปเอสเพลอ ไปเอสเพลอก็เลยเอสเพลอ
นี่นี่ เอาหลายๆ ได้นี่ เอาซ้ำนี่
ได้ยินบ่ ตอบนะ ได้ยินบ่ ตอบนะ ตอบนะ ว่าไม่ม้วนตายแน่ว่าแม่
อันนี้ไม่ได้กว้างได้ ได้ทุกคน
ไปบ่ ไปเอาตอนบ่าย ตอนแรกนะ ค่อยยังพาไปเอา
แล้วโหเจ้
เอา
มันเรียกได้
แต่ชาวบ้านเราเนาะ บ้านกก
ตอนแรกนะ เอามื้อนึง
ช่วยกัน
มันได้ห่มมาขาว
โอ้ย
ก็ทำ
เอาบุญแล้วเนาะ โอ้ย อันนี้มันเหงาไป
ใส่เสื้อใส่ผ้าใส่ต้นกัน
มันได้เงินเบิ้ลตัวนี้ได้
บ้านของยายเว
เฮ้ย มองไวๆ เนี่ยนะ มันเตยออกมาแล้วนะ เออ เชื่อน้อยหน่อย มันไม่ได้แจกเลย เออ มันหากินมันไม่ได้
เชื่อหลายโลด
เพื่อจะได้พักจะไล่นะ ก็ยังผ่านเก็บไปบอกเฮิรนแล้วค่อยมา
ปลาลง ปลาลง เอาเว้า เพื่อจะได้ผักสะไลนะ เขาละพาไปเก็บ เขาไม่ไปเก็บมา
เออ ไปบอกเฮิรนแล้วก็มาได้ ฮะ โอ้ย แล้วบัดนี้มาตุค่อยปากกระตาดแปดเบิดตอนนั้นเมื่อวาน
โอ้ย ผ้าเดียวห้าคนน้อย
มาก็ได้
มา มาแพ้
เบิ่งได้เหรอ เบิ่งก่อน ห่อข้าวต้มเขาละสั่นอุยุอุยุอุยุอยู่แท้ นี่ ห่อ คือเดี๋ยวก็ห่อแหนม มันไส้มันหลายแล้วห่อ โอ้
ใส่เยอะๆ
ก็ใหญ่นี่นะคะ ยายแตงโมกำลังห่อแบบ กินห่อเดียวก็อิ่มแล้วเนาะ โอ้
บังเว้นเฮ้ย เอาก็บังเว้น
กินห่อเดียวก็อิ่มแล้วเนาะ ห่อโลด
อันเขาเนี่ยเขาเอเชี่ยวบ้านเขาน้อย
ค่อยจะบอกเอ็ดห่อคำน้อยๆ ได้ดี
เขาเอเชี่ยวบ้านเขาน้อยนะ
แม่นะ มันยังไม่ได้
ยังไม่ได้ แล้วปล่อยไปมันจะ 2,000
เนี่ยเอาไปลงลงแม่กันบังเว้นปักได้โถงกระโถง
บังไว้เผลอ
เต้าน่ะมาห่ออยู่พี่ดา เจ้าจะมาห่อนำในบ้าน มันยังตัวพี่น้อย
นี่ของเฮานะพี่ ห่อข้าวต้มใส่ขนมเทียน
เอาหัวหันบ่เฮ้ย
เอาหัวหันบ่ หลายคน
เอาหัวหันไหน
กัน
เอาหัวหันเปล่านะเขา
เต็ม
เอาบอก
ห่อสักอนิจจา ฟังพี่ก็ห่อสักอนิจจา
แตะได้เนี่ยไปแตะได้ เนี่ยกูนับปันเดียว
ปันเดียวยากได้เนาะ ไปใหญ่
นี่แหละห่อสักอนิจจา
แตะ 100 นึง แตะเสีย
บัดนี้ไม่ได้
มีเนี่ยแตะเมื่อไหร่
เจ้ากันยังว่าเฮาจะค่อยยาว เฮาจะค่อยว่ามันละบา
เพราะอะไรที่แตะเสียแตะนี้
มันละไม่ได้โปรดหมู่
เจ้าแตะแล้วซื้อถุง
ไปเห็นเชือกแหวงหาแล้วมันได้เลยของเราได้เห็นเรื่องหลายอยู่ซื่อๆ
ไม่ได้
หลายปีแล้วยังไม่ได้
โอ้ย มันแห้งอยู่หลายปีแล้วนะ
มันมีชูเดี๋ยวมันมีเฉวง
เออวะ
เอาแล้วป้ามื้อนี้มื้ออื่นก็ได้
โอ้ ว่าไปหาเต้นก็ไม่ได้เพื่อไปโค้ง แล้วเรามายิงโค้งมายิงนั่นเนาะ
ก็ดีเด้อ
เล่นจันทร์นอนนะ
ไม่รู้ชูเด้อเนาะ
โอ้ย หาแล้วตุคอยได้ไหม ว่าเนี่ยนะ แล้วมันมีจีดูน้องหนู เฮ้ย พวกมันก็หามาแล้วก็ตรวจสอบเบิ่ง เฮ้ยเรา
เนี่ยเราพิจารณาเอาเนาะ
อันนั้นนี่ นี่ เฮ้ย เวิร์ดระบออันนี้นะ มา มา
ซ้อมเช้าซ้อมแลง
ซ้อมเช้าซ้อมแลง ตูก็เบิ่งซะก่อน ทอดตูนี้แล้วน่ะสอนเพิ่น เช้าแลง โอ้ย อย่างก็ได้
ฟังเช้า
เช้าสองแลงสอง
โอ้ย เช้าสี่แลงห้าพุ้น เพลงเขาเด้สะ เฮ็ดไวๆ นะแม่เฮ้ย มันเจ้ยไปแล้ว แน่ๆ แฮงเห็นคักเลย เห็นคัก โอ้โห เฮาอยู่
เป็นตากินเนาะเฮ้ยเนาะ มันยังอิ่มเนาะ
อิ่มอยู่
หยุด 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 เออ ว่าเขาเฮ็ดอยู่ทางนอกบ่แพ้เขาว่าเขายังมันนอก
ห่ออยู่
มา อันนั้นมะพร้าวตัวนี้บอก
ห่ออยู่
ซ้อนไปมาเลย กันย่างเอาไปเออดอกกันตักเอาจะก้อนข้าวกันยานั่นน่ะ โอ้โห เออ กันไปเอาเฮือไม้ก็ได้ ทำสอนเอิ้นแม่มะม่วงมันละยาว เอาไปเลยบัดนี้ เฮ้ย อย่าพูดมาก
ห่อขนมเทียนเด้อมื้อนี้ มา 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 หลายผู้หลายคน เฮ็ดงานเฮ็ดบุญ บุญทำบุญยายเว
ก็มีท่าน
ท่านอยู่ เขากำลังเว้านำ ห่อไปนำ รอไปนำ
ไว้แล้ววะ
เออ ห่อไว้ลูก
ไปซื้อแล้วให้คนเว้าดังๆ
ไปละ
มีแต่ตองแล้ว
ห่อโลดเฮ้ย พักไปนำ ห่อไปนำ จักหน่อยมันก็เบิด
ไปหาป้าบอกสไลด์แดดนั่นก็ได้ย้อนมัน มันก็ลืมเลย ลืมแดดเสียเลยนะ
แน่ เบิดละบอก
เบิดละ
เฮ็ดชิมน้อยชิมใหญ่อยู่นี่ละ
ห่อข้าวต้มนำกัน
มาแบ่งแม่ตัวนี้ ตัวนี้มา ไม่เอ็ดยอมนะแม่เออ ข้าวต้มปั่น ตรงนี้ของจริงนะ โอ้ ว้าว ว่ามาชูปัญหานะ ขอโทษได้ห่อใหญ่นะ
แล้วโอ้ย เพิ่นหาห่อใหญ่
เพื่อว่า แม่ผู้สาวจังละไปยอมกิน
หวานหายอมกินเฮ้ย
หวานเอาคำหนึ่งก็อิ่ม
ได้หลายแม่
ข่าวชั่วห่อก็มันได้ชอดสองห่อสามห่อ
หวังได้ หวังละชั่วห่อนะ
เอาก็ไปบ้านตู่โค้ยไปงั้นเนาะ ทำบุญแจกข้าว
จ้า
แม่นน่ะนะ
เขาก็แจกห่อจ้า
เสิร์ฟทั้งขนมน้ำเนาะ
เสิร์ฟอยู่ นี่ก็เสิร์ฟน้อย
จ้า จ้า จ้า
แม่เห็นน้องชูแล้วสองก้อนแล้วเบิดไปละ
ค่อยก็จะเอาให้เจ้า นี่ก้อนใหญ่ๆ นี่ค่อยก็จะเอาให้เจ้า
เจ้า
กลัวเจ้าจะไม่อิ่ม
ยามันบ่หอม
เจ้าก็แฮงมักเลย
ใช่ ค่อยก็มักแต่ใหญ่ๆ นะ ค่อยไม่ได้มักของเล็กๆ นะ ยาย
เอาของใหญ่ๆ ร่มจังอิ่ม
ว่าผาใหญ่แต่ ผาใหญ่แต่เนาะ โอ้ย ข้าว มื้อตายก็ใหญ่เนี่ยนะ เอาใหญ่เนี่ยนะ แล้วเราไปถางปลาเล่านายโทษนะ เล่าดูได้ ตายแล้วมันก็เลยก็เยอะเฮ้อนะ เหมือนกัน
แม่นนั่นแหละ
มันยังเป็นคนนี่ยังกินหลายเลยจังจะแตะกระดอ เอาเฮ้ย อันนี้นายนี่มันไลฟ์สดเฮาเรา ย่ามาไลฟ์สดแม่กัดว้าว
เว้าโลดแล้ว รัฐบาลเฮาก็เว้าแบบนี้เนาะ ห่อข้าวต้มน้ำเดียวกับนี่ข้าวต้ม ขนมเทียน เฮ็ดปานนี่ล่ะ
หลายคน
มา
ไป ไป เอาใส่ เอาใส่ นี่ทางนี้ก็ทำห่อซักอันนี้จ้า นี่ก็ทำเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ นี่ละห่อซักอันนี้จ้า ไปให้ผู้ ให้ยายภู สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ